ให้แสงธรรมนำชีวิต แล้วชีวิตท่านจะประสบเจอแต่ความดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้แสงธรรมนำชีวิต channel มีบทสวดมนต์ก่อนนอน ที่สวดแล้ว ชีวิตจะดีขึ้น เห็นผลทันตา มาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ท่านผู้ฟังรู้ไหมคะ ว่าการที่สวดมนต์ก่อนนอนนั้น ดีมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้เรามีสมาธิ และได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวันนั้น ส่งผลทำให้เราเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต แล้ววันนี้เรามีบทสวดมนต์ก่อนนอน พร้อมคำแผ่เมตตา มาให้ได้สวดก่อนนอนค่ะ มาเริ่มที่บทสวดมนต์ก่อนนอนกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วย เราต้องกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบสามครั้ง เริ่มบทสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ต่อมาสวดบทแผ่เมตตาแก่ตนเอง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบสามครั้ง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์การทุกข์ใจ สุขีอัตตนัง ปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ต่อมาเป็นบทสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทต่อมาคือบทสวดมนต์ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตะโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ บทสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้องของการอธิษฐานอโหสิกรรมต่อกัน นั่นก็คือ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี จงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า แม้กรรมใดที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ ยกถวายเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้น มีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว พ้นจากความเป็นทุกข์ ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จด้วยเทอญ ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม นิพพานะ ปัจจโย โหตุ เมื่อท่านผู้ฟังสวดบทสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้องแล้ว ภาวนาบทสวดมนต์แล้ว จากนั้นให้ท่านผู้ฟังนั่งทำสมาธิ สักพักแล้วค่อยนอนจะดีที่สุดค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุข พบเจอแต่ความดี ความเจริญ ในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิต ทุกท่านเทอญ ธรรมะ สวัสดีค่ะ